นี่จะพามาแต่งหน้าลุค clean girl makeup
ด้วยเครื่องสำอางจาก Bene Limited Edition ค่ะ
พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย
Bene บอกเลย บิวตี้ไอเทมสูตร Clean Girl Makeup ที่ครบทั้งการบำรุงและสีสัน ผสมสารสกัดธรรมชาติ Peach Blossom บำรุงผิวลดรอยสิว
การ กระตุ้น
การไหลเวียนโลหิตและลดความเครียด
ขั้นตอนแรกจะลงเป็นเซรั่มเตรียมผิว
Bene Happy Skin Multi Serum
ลงตัวนี้เราจะได้ Finish look แบบ Glass skin
ตามด้วย ซี ซี ครีมกันแดด Bene Sunny Day ซี ซี Cream SPF ห้าสิบ
S
พี เอ ถึงสี่บวก
ตัวนี้จะใช้เป็น ซี ซี ครีมกันแดดปรับผิวให้เรียบเนียน
กระจ่างใส
ก็คือไม่ต้องใช้รองพื้นเลย
หลังจากนั้นเราก็จะลงแป้งฝุ่น
Bene All Day Bright Loose Powder
เขาจะช่วยเบลอผิวอำพรางจุดบกพร่องของผิว เพื่อผิวสวยใสอย่างเป็นธรรมชาติ
เนื้อบางเบาพร้อมคุณสมบัติ Setting Powder
ล็อกเมคอัพติดทนนาน พร้อมดูดซับความมัน
มาต่อกันที่ Bene Sparkling Eye Liquid Eyeshadow
วันนี้เราจะใช้เป็นสีหนึ่งสี่ห้า
เอาสีที่หนึ่งทาตรงหัวตา
สีสี่ทาตรงกลางตา สีที่ห้าทาตรงหางตา สีน้องเขาก็คือติดทนมาก จะเป็น liquid เกลี่ยง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะทาแล้วสบายตามาก เขามีถึงห้าเฉดสีนะแต่ละสีก็คือใช้งานได้ทุกวันเลย
แต่
ไปต่อกันที่ปากและแก้ม Bene Shine on Cheek and Lip Color
เขาเป็น tint two in one เนื้อครีม
ที่ทาได้ทั้งแก้มและปาก feel น้องเขาจะเหมือนแป้งเกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบ
เขามีถึงห้าสี
สร้างได้หลายลุคมากวันนี้มาใช้เป็นสี
วันนี้
ศูนย์สาม ทาที่แก้ม แล้วก็จะใช้สี ศูนย์สี่ ทาทั่วปาก ใช้สี ศูนย์ห้า ทาข้างในปาก จะดูมีมิติมากขึ้น เบาสบายผิวพร้อมเติมความชุ่มชื้นด้วยการบำรุง เสร็จแล้วค่ะสำหรับลุคนี้
ง่ายมาก
Bene Makeup เขาอ่อนโยนต่อผิวปราศจากสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวก็คือน่ารักมาก
ปราศ แพ็กเกจก็
อยากให้ทุกคนไปตามกันนะคะ ที่ร้าน Oriental Princess ทุกสาขาเลย